กินอาหารเช้านะครับ ก็อาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเลยนะครับ ก็มีไข่มีทุกอย่างนะครับ มีเบคอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมก็ไปตักเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นประมาณนั้นนะครับ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ ที่บาหลีเนี่ยก็คือเป็นสไตล์อ่าเขาเรียกว่าฮินดูนะครับ เป็นฮินดูเป็น อ่าไม่ใช่มุสลิมนะครับ ก็คือที่เนี่ยก็จะขายแอลกอฮอล์หรือว่ากินหมูอะไรอย่างเงี้ยกินได้หมดเลยนะครับ เขาจะไม่ strict นะครับทุกคน แล้วก็บาหลีก็คล้ายๆกันกับอ่าภูเก็ตนะครับ หรือว่าเกาะสมุยนั่นเองประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อืม ตอนที่เรามานะครับ ทุกคนก็คือฝนตกนะครับ ฝนตก ทั้งวันเลยนะ วันนี้ก็จะพาไปเดินนิดหน่อยนะครับ ตอนที่ผมมาบาหลีเนี่ยก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับ ครั้งก่อนที่มาเนี่ยประมาณสัก อู้เจ็ดปีที่แล้วนะครับทุกคน ครั้งแรกที่ผมมาบาหลีใช่ไหมผมไม่รู้เลยนะครับว่าที่เนี่ย ที่เกาะบาหลีที่เซเมนยักหรือว่าหลายๆที่ในบาหลีเนี่ยหาดทรายเป็นสีดำนะครับ หรือว่าเป็นสีคล้ำๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าหาดทรายไม่สะอาดนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับที่เนี่ยที่เกาะที่บาหลีนะครับ หาดทรายที่มันเป็นสีคล้ำๆสีดำเนี่ยเพราะว่าพื้นที่แถวในเกาะนะครับเป็นพื้นที่ของภูเขาไฟนะครับ หาดทรายที่นี่ก็เลยเป็นสีดำนะครับ หรือว่าสีคล้ำๆเนาะ ก็วันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ ก็พามาเดินเนาะแล้วก็ เห็นไหมเอ่ยว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ว่าฝนตกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวที่ก็ขายกันใช่ไหมครับ อันนี้ผมที่ถ่ายได้คือแบบมันแปลกๆไง ถ้าประเทศไทยใช่ไหมครับคือเขาขายมะพร้าวเนี่ยเขาเขาแบบจะเป็นทลายใช่ไหมแต่ที่นี่คือแบบห้อยไว้นะครับ เราก็มาเดินสำรวจนะครับ ทุกคนเนาะก็ นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนมากก็จะไปนั่งในบาร์ในร้านอาหารนะครับ มานั่งแบบ relax อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ฝนตกนักท่องเที่ยวเขาไม่อาบแดดกันนะครับ และที่สำคัญนะครับที่บาหลีเนี่ยส่วนมากอะออสซี่นะครับผู้คนนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเนี่ยก็ส่วนมากก็จะมาเล่นเซิร์ฟกันนะครับ เพราะว่าคนออสซี่ชอบเล่นเซิร์ฟเนาะ เนี่ยครับมะพร้าวที่ก็ขายกัน แต่ผมก็คือไม่ได้ชิมนะไม่ได้ลองกินนะ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยแบบว่า ไปเที่ยวที่แบบชายหาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ค่อยได้สั่งมะพร้าวเท่าไหร่
Same size. But
ในคลิปเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ย จะไม่เช่ารถ ที่อินโดนีเซียนะครับ ที่จริงเนี่ย ขับรถที่อินโดนีเซียขับได้นะครับ เพราะว่าขับเป็นฝั่งเดียวกันกับประเทศไทยเนาะ แล้วก็ก็คือขับง่ายๆเลยนะครับ แต่ ผมนะผมไม่มีใบขับขี่อะไรนะ ไม่มีไม่ไม่ได้ทำ international ใบขับขี่สากลใช่ ผมไม่ได้เอามา ผมก็เลยเอาว่าไม่ได้เช่าดีกว่านะครับ ก็คือแบบว่าเดินดีกว่า จะได้แบบว่าเห็นอะไรนะ เห็นแบบจุดท่องเที่ยวประมาณนั้นนะครับ ตามที่ผมเดินนะครับ วันนั้นก็คือแบบบรรยากาศเลยคือแบบภูเก็ตสมุยนะครับ ที่ผมบอกไปเนาะ บรรยากาศคือคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยผู้คนนะครับก็เขาชอบขับมอไซค์แบบเยอะมากนะครับ
It's wet.
It's wet, yes.
ผมก็ถามเดวิดว่าเธอจะเดินต่ออีกไหม เดวิดบอกว่าไม่เดินแล้วไม่เดินแล้ว จะพามาทัวร์ห้องนะครับ อันนี้ก็คือพักในโรงแรมในเครือของ Accor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อโรงแรม Grand Seminyak นะครับ Grand Seminyak บาหลีอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ใน Google เนาะ เพราะว่าเพราะว่าโรงแรมเนี่ยก็จะติดกับชายหาดเลยนะครับ เดวิดก็พาทัวร์ห้องอันนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Welcome Drink นะเห็นไหมเอ่ย ว่าเป็นสีชมพูอยู่ตรงนั้นก็คือแต่ผมก็คือไม่ได้ดื่มนะ เพราะมาถึงตอนประมาณเมื่อคืนใช่ไหมเพราะว่ามาถึงตอนประมาณมาถึงโรงแรมเนี่ยประมาณเกือบเที่ยงคืนนะผมก็อาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะครับ โรงแรมเนี่ยห้องกว้างมากนะครับ กว้างมากเลย แต่ก่อนเนี่ยโรงแรมเนี่ยชื่อว่าโรงแรมอนันทรานะครับ แต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เหมือนว่าเขาไม่ต่อไม่ต่ออะไรนะ ไม่ได้ดำเนินการโดยอนันทราแล้วอะเจ้าของเขาก็เลยให้บริษัทอื่นมาบริหารนะครับ ก็เลยเป็นในเครือของ Accor นั่นเองนะครับ เครือของ Accor เนี่ยก็จะเป็นโรงแรม Mercure โรงแรม Pullman โรงแรม Sofitel อะประมาณนั้นนะ
That's working well.
ผมก็มาลองนั่งตรงโซฟาตอนนี้ใช่ไหมบอกว่าทำไม <laughs> มันดูแข็งๆจังเลย ตอนที่ลงนั่งจริงๆเนี่ย มันแข็งมากนะครับ ได้ดีไซน์สวยแต่นั่งก็คือไม่ผ่าน ก็เมื่อกี้ก็จะเป็นสลัดครับ แล้วก็กล้วย แล้วก็ขนมของสไตล์อินโดนะครับ ช่วงตอนค่ำนะครับ เราก็มากินอาหารค่ำที่บริเวณชั้นบนของโรงแรมนั่นเองนะครับ ก็คือข้างบนเลยเนาะ แต่ฝนก็คือยังไม่หยุดตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารค่ำที่เรากินเนาะ นี่จะเป็น starter เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ อาหารเวียดนามนะครับ
Belly Bao.
เวียดนาม
And we've just, she wanted to sell us a deal.
ตอนที่เดวิดจองโรงแรมมาใช่ไหมก็จะมีเป็นแพ็กเกจนะครับ รวมรวมห้องรวมอาหารเช้าแล้วก็รวมอาหารค่ำด้วยครับ
Main course has arrived. Pad Thai.
เราไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะเพราะว่ามันรวมทุกอย่างแล้วไง มีเครื่องดื่มให้สองแก้วนะครับ แต่ถ้ายังเราอยากดื่มอย่างอื่นต่อเนี่ยก็คือจ่ายเพิ่มนะครับ ประมาณนั้น อาหารค่ำก็คืออร่อยครับ อร่อยเลย ก็จะสั่งเป็นเมื่อกี้เป็นผัดไทยกุ้งเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
Okay, it's too small for you.
No, it's okay. I don't have to eat a lot.
Many things are.
Oh, it's like
<laughs>
เห็นไหมเอ่ยว่า อาหารคือแบบหมดเลยครับ ทำไมมาเที่ยวบาหลีล่ะครับ ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเราจะไปเที่ยว ในเอเชียหรือว่าไกลๆจากออสเตรเลียครับ คือเราอยู่เมลเบิร์นใช่ไหมครับ การเดินทางเนี่ยมันจะไกลนะครับ เห็นไหมว่านั่งจาก เมลเบิร์นเนี่ยไปบาหลีเนี่ยก็ หก ชั่วโมงแล้วครับ ถ้ากลับไทยเนี่ยประมาณสัก แปด ชั่วโมง พามาเดินอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือฝนไม่ตกมากนะครับ ก็คือฝนปรอยๆเนาะครึมๆนะครับ นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มานั่งมาเดิน ผมก็มาเดินเอาเดินสำรวจเดินชายหาดเล่นๆนั่นแหละ แล้วที่นี่นะครับที่บาหลีนี่ก็คือแบบมีน้องหมาเยอะมากเลยนะครับ คือแบบ ไปหลายๆที่ก็เจอน้องหมา ผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปน้องหมานะครับ ในชายหาดเนาะว่าที่ภูเก็ตที่สมุยเนี่ยหรือว่าเกาะช้างหรือว่าหลายๆที่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีน้องหมาเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ที่บาหลีเนี่ย หมาเยอะมากครับ แต่หมาไม่กัดนะ ผมไปถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงที่ ร่มสวยๆหลากสีเนี่ย ตอนที่เรามาหลายๆปีที่แล้วใช่ไหมครับ ครั้งนั้นน่ะ แดดดีฝนมันไม่ตกนะ แล้วมาถ่ายรูปแถวเนี้ยคือมันสวยนะครับ สวยมากแถวเนี้ย ก็คือตอนที่เรามาถึงใช่ไหมครับ ก็คือผู้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พนักงานโรงแรมนะครับ หรือว่าคนขับรถแท็กซี่นะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่เห็นผมใช่ไหมครับ ส่วนมากเขาจะคิดว่าผมเป็นคนอินโดนีเซียนะครับ หลายๆครั้งก็คือแบบเขาพูดภาษาอินโดกับผมนะ ผมก็คือฟังไม่ออกหรอก <laughs> ก็คือตั้งแต่พนักงานอาหารเช้าเลยนะครับ เขาก็คุยมาผมก็บอกว่า I'm sorry I'm not Indonesian นะครับ I'm not Balinese people นะครับ ผมก็พูดไปเนาะ เขาก็ถามว่าคุณมาจากประเทศอะไรอ่ะ ผมบอกมาจากประเทศไทยอ่ะ Land of Smile นะครับ ก็คือประเทศสยามเมืองยิ้มอ่ะใช่ไหมครับเนาะผมก็บอกไปแบบนั้นนะครับว่าโอ้ Thailand Thailand friendly เรานะครับทั้งสองคนเนี่ยก็คือเดินจบแล้วใช่ไหมครับ ก็เดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นทางเล็กๆนะครับที่สามารถเดิน ผ่านตรงกลางจะมีแบบว่ามีบาร์นะครับสามารถนั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยมีร้านอาหารเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของชายหาดที่สามารถไปนั่งได้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นตอนช่วงค่ำของวันที่สองใช่ไหมครับ แล้วก็จะเห็นรำสไตล์บาหลีนะครับ แล้วก็โชว์ไฟเนาะ ร้านอาหารเดิมนั่นเอง เพราะว่าเดวิดก็ซื้อเป็นแพ็กเกจที่ผมบอกไปว่าเป็นแพ็กเกจที่รวมอาหารค่ำด้วยนะ ครั้งนี้ก็สั่งผัดไทยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สั่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็น เหมือน อะไรอะ อะไรที่อย่างผมก็จำไม่ได้ คล้ายๆส้มตำนั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ส้มตำนะครับ แต่ก็อร่อยอยู่เหมือนกัน หลังจากที่กินอาหารเสร็จก็มานั่งบริเวณ ตรงระเบียงของโรงแรมนะครับเนาะก็จะมีเรียกว่าสปานะครับสปา ด้วยนะแต่ผมก็คือไม่ได้แช่หรอก
I can't open the door. Okay. We both get in there.
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยที่แวะมาชมคลิปนี้ของเราทั้งสองคนนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปในบาหลีแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย